หนึ่งนิสัยของคนสำเร็จที่ต้องทำทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชแอมนะคะ วันนี้โค้ชแอมจะมาแชร์ข้อมูลความรู้ที่ดีๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคน สำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองแล้วก็อยากจะทำให้ได้สมหวังสมเป้าหมายของตัวเองนะคะ จริงๆแล้วเคล็ดลับมันมีอยู่มากมายหลากหลายนะคะ วันนี้โค้ชแอมจะมา แชร์ประสบการณ์นะคะหนึ่งอย่างก็คือที่โค้ชแอมเองก็ทำอยู่ทุกวันก็คือว่า เอ่อเรา จงทบทวนในแต่ละวันที่ผ่านมานะคะ พอถึงตอนเย็นก่อนที่เราจะนอน เนี่ยเราก็จะคิดทบทวนก่อนว่าในวันนี้ทั้งวันเนี่ยเรามี ได้ประสบการณ์อะไรบ้าง ได้เรียนรู้สิ่งที่ดี ไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะ อาจจะรู้สึกไม่ดีในบางที แต่ว่าเราต้องต้องรู้สึกว่าต้องต้องคิดให้ได้ว่าเราได้เรียนรู้อะไรกับประสบการณ์นั้นบ้างนะคะ หลังจากที่เราทบทวนแล้วเนี่ย เราก็มาคิดต่อว่า เอ๊ะ แล้วในเรื่องนั้นๆที่เราเจอเราสามารถ พัฒนาให้ดีขึ้น วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ยากหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าคุณลองคิดดูนะคะ ถ้าเราพัฒนาวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราคิดบางเรื่องที่เราสามารถทำได้ดีกว่าเมื่อวาน แค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ แล้วเราทำอย่างเงี้ยสะสมไปเรื่อยๆ สะสมเรื่อยๆ ร้อยวันมันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆลองเอาเคล็ดลับอันนี้ไปทำดูนะคะ แล้วได้ผลยังไงติดต่อโค้ชแอมนะคะ สวัสดีค่ะ